อืม เป็นคุณหนูที่ดีมากเลยนะ ถ้าไม่ใช่เพราะที่บ้านลำบาก จะให้เจ้าตกอยู่ในสภาพนี้ได้ยังไง เด็กดี หิวแล้วใช่ไหม ข้าให้ห้องครัวทำอาหารอร่อยให้เจ้าเต็มโต๊ะเลย ไม่รู้ว่าเจ้าชอบกินอะไร มา รีบชิมดูสิ
ฟางอินขอบคุณฮูหยินที่เป็นห่วง เพียงแต่ไม่รู้ว่าที่บ้านรับข้ากลับมามีเรื่องอะไรเหรอ
ก็เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานของเจ้านะสิ จะว่าไปข้าก็เป็นแม่ใหญ่ของเจ้า บัดนี้เจ้าโตแล้ว ข้าก็ต้องคิดหาทางเพื่อเจ้า ตอนนี้มีการมั่นหมายที่ดีมาก จะมอบให้เจ้า เดี๋ยวเจ้าก็จะได้โบยบินกลายเป็นหงส์แล้ว
ทำไมอยู่ๆให้ข้าแต่งงาน ขอถามฮูหยินอีกฝ่ายเป็นคนเช่นไรเหรอ
บังอาจ เป็นแค่สตรีมาถามเรื่องพวกนี้ได้ไง เรื่องอื่นข้าตัดสินใจแทนเจ้าเอง เจ้าเตรียมตัวแต่งงานก็พอแล้ว
เรื่องแต่งงานเป็นคำสั่งพ่อแม่ก็จริงแต่ยังไงข้าก็เคยติดคุกคนตระกูลสูงส่งรังเกียจแน่ตระกูลโหยวจะอับอายขอท่านแม่คิดให้รอบคอบ
เรื่องนี้ง่ายมาก เดี๋ยวข้าจะไปบอกฮูหยินของติ้งกัวกง ขอแค่เจ้าไม่พูด คนอื่นก็ไม่กล้าพูดหรอก
แต่ข้าฐานะต่ำต้อยแถมยังโง่เง่าเจ้าจะพูดมากทำไมสุดท้ายเจ้าก็แค่อยากบอกปัดแต่เท้าหลี่มีตำแหน่งเป็นขุนนางถึงอายุจะห้าสิบแต่ก็ยังไม่มีลูก ถ้าเจ้ามีความสามารถคลอดลูกให้เขาได้ก็จะได้เป็นฮูหยินเจ้ายังมีอะไรไม่พอใจอีก สร้างโยงโหใต้เท้าหลี่นะเหรอ
ใช่แล้ว
เขามีอนุยี่สิบกว่าคนแล้วนี่แล้วยังไง คนฐานะต่ำต้อยอย่างเจ้ายังรังเกียจเขาอีกเหรอ
เอาละ ข้าบอกตามตรงแล้วกัน พ่อเจ้าทำการค้าขาดทุน แต่เท้าหลีมีคุณธรรมเข้ามาช่วยเหลือ ยินยอมแต่งงานกับเจ้า นั่นเป็นบุญของเจ้า เรื่องอื่นข้าจะไม่พูดพร่ำแล้ว ถ้าเจ้าเชื่อฟังถึงเวลาข้าจะให้สินเดิมเยอะหน่อย แต่ถ้าเจ้ากล้าคิดก่อเรื่องแล้วก็ ข้าก็มีวิธีจัดการเจ้า